เจริญพร ญาติโยมทุกท่าน ขณะนี้อัดคลิป ธรรมะ เนื่องจากเป็นงานครบรอบ วันเกิดของ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่ง คณะกรรมการผู้จัดงานขอมา ธรรมะที่จะพูดในวันนี้ ก็ น่าจะ เอาสั้นๆนะนะ สามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของสติ เรื่องที่สองเรื่องสัมปชัญญะ ถึงทั้งสองอย่างนี้มันมาพร้อมกัน ก็เป็นหนึ่งก็ได้ เรื่องที่สองก็คือ เรื่องของความภาคเพียร ความพยายาม ก็เรียกว่าเรื่องของความเพียร โดยปกติ พวกเรามนุษย์ มีสติอยู่ ตั้งแต่วันเกิด มาพวกเราก็มีสติกันโดยปกติมีสติ และก็มีสัมปชัญญะอยู่โดยธรรมชาติของ มนุษย์และสัตว์ที่ไม่เป็นบ้า ก็จะมีสติสัมปชัญญะ ไม่ได้ไปฝึกฝนอะไร เกิดขึ้นมาก็ใช้เลย ตลอดชีวิตไม่ได้ฝึกฝนก็อยู่ ได้ตลอดชีวิตโดยไม่บ้า อันนี้คือเป็นปกติ ก็อยู่ได้ไม่ต้องฝึกฝนก็ได้ แต่ว่าสำหรับคนประพฤติธรรมเนี่ยจะต้องฝึกฝน สร้างสติสร้างสัมปชัญญะสร้างความเพียรให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตน ดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรานี่ ท่านจึง ส่งเสริมแนะนำบอกกล่าว ให้พวกเราทั้งหลายฝึกปรือ สร้างสติ สร้างสัมปชัญญะ ให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนให้มากขึ้น กว่าปกติ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำความเพียรทางใจนั่นแหละ เพื่อการสำรอก กิเลสเครื่องเศร้าหมองของใจ ตามปกติแล้วพวกเราจะไม่รู้ทันอารมณ์ อารมณ์ที่เกิดขึ้น ทางใจ ไม่ค่อยจะรู้ทัน เพราะอะไร เพราะขาดสติ เพราะขาดสัมปชัญญะ ก็เลยไม่รู้ว่าวันหนึ่งหนึ่งอารมณ์มันเกิดอะไร อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นเรื่องที่มีอยู่โดยปกติของพวกเรา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้สร้างตรงนี้ขึ้น เพื่อเราจะได้วางกรอบในการ ประพฤติปฏิบัติธรรม ตรงต่อจุดหมายปลายทางที่ตนต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ย ก็จะสอนเพื่อความพ้นทุกข์ อุปกรณ์ในการสร้างเพื่อให้จิตของผู้ต้องการพ้นทุกข์นั้นพ้นทุกข์ได้ ก็คือสติสัมปชัญญะและก็ความเพียรนี่แหละ ถ้าขาดสิ่งนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงจุดหมายปลายทางที่เราต้องการได้ สติคืออะไร สติคือความระลึกได้ ความระลึกได้ เป็น อาการหนึ่งของจิต เป็นอาการหนึ่งทำงาน เป็น เป็นการทำงานของจิตในเบื้องต้นของการไปรับไปเข้าไปรับรู้เรื่องราวต่างๆ สมมติว่าเราจะทำอะไรสักอย่าง เช่นเราจะเปิดประตู เราก็ต้องระลึกถึงประตู อันนี้คือสติ แล้วก็เปิดประตู อันนี้เป็นอาการของจิตที่เกิดขึ้น สตินี้ต้องระลึกได้ ทุกอย่างก่อนที่จะไปเข้าไปรู้ในเรื่องราวต่างๆของเรื่องนั้นๆ จะต้องมีการระลึกได้เสียก่อน ถ้าระลึกไม่ได้ก็ไปไม่ได้ทำไม่ได้ อันนี้คือสติ สัมปชัญญะก็คือความรู้ตัว ตัวในที่นี้คือตัว ร่างกายของเรานะ รู้ร่างกายของเรา หรือรู้ ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ก็ได้ชื่อว่าสัมปชัญญะได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จิตของเราอยู่กับตน ถ้าเราขาดสัมปชัญญะจิตมันก็จะไม่อยู่กับตน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องสร้างขึ้นเช่นเดียวกัน ความเพียร ความพยายาม ความบากบั่นฟันฝ่าอุปสรรค ทั้งหลายทั้งปวงเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ให้งานของตนบรรลุเป้าหมาย อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องสร้างขึ้นมา ทำขึ้นมา ดังนั้น เรื่องการสร้างสติ สัมปชัญญะ และสร้างความเพียรนี้เป็นเหตุให้จิตของตนเข้าถึงอารมณ์ ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าทันอารมณ์ก็หมายความว่า เราก็จะรู้จัก อารมณ์นั้นดีขึ้น พูดง่ายๆว่า อารมณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแก่พวกเรา อารมณ์ของใจนะ ที่เกิดขึ้นทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ส่วนดีส่วนไม่ดีก็ตาม เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันไปอิงอยู่กับกิเลส อารมณ์ทุกอารมณ์อิงอยู่กับกิเลสสำหรับปุถุชนนะนะ สำหรับพระอริยชนเราก็ไม่พูดถึง เราพูดถึงพระ เราพูดถึงปุถุชน อารมณ์ทุกอย่างไปอิงอยู่กับกิเลส ทีนี้ถ้าเรารู้ทันอารมณ์ ก็หมายความว่าเรารู้ทันกิเลส กิเลสคือเครื่องเศร้าหมองของใจนะ ความโลภความโกรธความหลง ถ้ามันเกิดขึ้น ถ้าเรารู้ทัน มันก็ ไม่รุนแรง ในด้านของความ ความ ความไม่ดีนะ อารมณ์ที่ไม่ดี เรารู้ทัน มันก็ไม่รุนแรง ในส่วนที่ดีเรารู้ทัน ก็มีการกระทำที่ เมื่อมีการประกอบความดี ก็จะมี ความละเอียดละออในเรื่องของทำความดีนั้น เป็นลำดับไป อันนี้ก็คือสติ ทีนี้ สัมปชัญญะรู้ตัว ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เราภาวนาเนี่ย พระพุทธเจ้าของพวกเราสอน สอนให้สร้างสติ สร้างสัมปชัญญะ และก็สร้างความเพียรให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตน ทีนี้การสร้างเนี่ย แล้วก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่า เช่น คือพูดง่ายๆว่าต้องหาที่อิงนะ ต้องหาเรื่อง หาสิ่งให้จิตมันอิงอยู่ ถ้าไม่มีที่อิงนี่ มันก็เลื่อนลอย ฉะนั้น ลมหายใจเข้าออก เป็นที่อิง ของสติ เป็นที่อิงของ เป็นที่อิงของสติ เป็นการสร้าง ความเพียรนั่นแหละ ยกตัวอย่างเช่นเรา จะภาวนา เราก็เอาลมหายใจเข้าออกเป็นที่อิงของ ของจิต ทีนี้ เราจะดูลม หายใจเข้าออก ซึ่งมันมีอยู่ปกติ มันหายใจอยู่ทุกวันนั่นแหละ ใครก็หายใจอยู่อย่างนี้แหละ ตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันนี้แหละ แล้วก็จะหายใจไปจนก็อาจจะถึงวันตาย บางทีเราก็ไม่รู้ ว่าเราหายใจ หรือไม่ หายใจหรือยังไง เราไม่ได้ดูรายละเอียดของลมหายใจเข้าออก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอน ให้ดูลมหายใจเข้าออก การที่จะดูลมหายใจเข้าออกต้องระลึกขึ้นได้ก่อนว่า ลมหายใจอยู่ตรงไหน การระลึกอย่างนี้ ลมหายใจ เราก็ไปเห็นลมหายใจ จิตไปเห็นลมหายใจ นี่คือระลึกได้ ก็เรียกว่าสติ การรู้การสัมผัสของลม ใน จมูก ปลายจมูกหรือเพดานปาก ที่ลมมันผ่าน การรู้สัมผัสเช่นนี้เรียกว่าสัมปชัญญะ เมื่อภาวนาไปสักพักหนึ่งเมื่อกำหนดเมื่อระลึกได้ลมหายใจแล้วก็ดูลมหายใจไป สักพักหนึ่งมันก็ลืมมันเนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็ลืม ถ้าเรายังไม่มีการฝึกที่ดี ทำสักหน่อยมันก็ลืมมันก็ไหลไปจิตก็ไหลไปกับอารมณ์อื่น ไปตามไร่ตามนาทำการงานหน้าที่ ไปถึงบุคคลผู้นั้นผู้นี้อะไรต่างๆพวกเราก็รู้กันอยู่นั่นแหละ ว่ามันไปไหนบางทีเราก็ไม่รู้อ่ะพอจะรู้ก็มันจบเรื่องไปแล้วอย่างนี้ก็มี ฉะนั้นการรู้อย่างเงี้ย การเห็นอย่างเงี้ยคือสติ คือระลึกได้เห็น เห็นลมหายใจเข้าออกเห็นการสัมผัส ของลมที่มันสัมผัส ส่วนใดส่วนหนึ่งของ ของร่างกายเช่นที่ว่าเนี่ย ปลายจมูกเนี่ยเวลาลมเข้าลมออก มันไปสัมผัสอยู่ตรงนั้นหรือเพดานปากมันก็ไปสัมผัสตรงนั้น เรารู้อย่างเงี้ยเรียกว่าสัมปชัญญะเมื่อมันลืม ลืมไป เราก็ตั้งต้นใหม่ เราในที่นี้ก็จิตนี่แหละตั้งต้นใหม่ แล้วเมื่อลืมไปอีกก็ตั้ง ตั้งต้นใหม่ตั้งการดูใหม่ระลึกถึงลมหายใจแล้วก็ดูตรงที่ลมสัมผัส ใหม่ การทำอย่างนี้เรียกว่า ความเพียร เนี่ยสามอย่างเนี่ยเป็นสำคัญนะนะ ในการทำความเพียรทางใจหนึ่งต้องระลึกได้ว่าลมหายใจเข้าออก อยู่ตรงไหน แล้วรู้จักสัมผัสของลมด้วย ถ้าไม่งั้นมันก็เลือนลาง แล้วก็บางทีก็ลืมลืมเร็วนะ ทีนี้เมื่อลืมแล้วก็ตั้งต้นใหม่ก็เป็นความเพียร อันสามอย่างนี้ถ้าเราทำต่อเนื่องเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์ ต่อจิตใจของบุคคลที่ฝึก ที่ที่สร้างนี่นะ ก็จะทันจิตของเราก็จะทันอารมณ์มากขึ้น อารมณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นมาในส่วนดีก็รู้ส่วนไม่ดีก็รู้ ต่างๆเหล่านี้ ก็จะเป็นประโยชน์ในด้านละการถอดถอนกิเลสของตน ในโอกาสต่อไป ฉะนั้นก็ฝาก ธรรมะ สามประการนี้แก่พวกเราทั้งหลาย ไปศึกษาทำความเข้าใจ และลองปฏิบัติดู อาตมาคิดว่าไม่มากไม่นานนะนะทำไม่ได้มากอะไรมาก ทำต่อเนื่องไม่ได้ไม่ต้องทำ พูดง่ายๆว่าทำวันนี้ก็จะเห็นวันนี้ประโยชน์ที่เกิดขึ้น คือเราจะเห็นลมหายใจชัดเจนขึ้น ต่างๆเหล่านี้ถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ย มันก็จะได้เป็นปกติ ไม่ต้องไปฝึกอีก สร้างให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนอย่างนี้ ก็เรียกว่าภาวนา จิตของเรา ที่ได้ฝึกฝนไว้ดีแล้วอย่างนี้ การทำลายกิเลสเครื่องเศร้าหมองของใจก็จะง่ายขึ้นเพราะเรารู้ทันกิเลส เพราะกิเลสอยู่กับอารมณ์ อารมณ์กับกิเลส ตัวเดียวกันก็ได้แต่คนละตัวนั่นแหละ แต่มันอยู่ด้วยกันอาตมาเคยเปรียบเทียบเหมือนกับน้ำไหม ใจก็เหมือนกับน้ำจิตก็เหมือนกับน้ำนะใจกับจิตตัวเดียวกันนะนะ เหมือนกับน้ำ กิเลสเหมือนกับสี ถ้าเราเทสีหรือ อ่านั่นแหละเทสีลงไปในน้ำในแก้ว คนกันให้เข้ากันเนี่ย สีกับน้ำก็เป็นอันเดียวกันจริงๆก็เป็นคนละอันนะ กิเลส กับใจ คนละตัว แต่ มันคละเคล้ากันอยู่ เหมือนกับมันเป็นตัวเดียวกัน ฉะนั้น จิตมันแสดงออกทางอารมณ์ อารมณ์ของปุถุชน เป็นอารมณ์อารมณ์ที่อิงไปด้วยกิเลส ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะทันกิเลส ทันทันทันลมทำ ทันอารมณ์ เราก็ทันกิเลส จิตก็ทันกิเลส การชำระ มาพูดง่ายๆรู้กิเลส และรู้ อาการรสชาติอะไรต่างๆของกิเลสดีการละก็จะง่ายขึ้น ในโอกาสต่อไป นะ ถ้าบุคคลผู้ใดปฏิบัติอย่างนี้ได้ต่อเนื่อง อาตมาคิดว่าไม่นานนะนะ คงจะเห็นผลชัดเจนพูดง่ายๆว่าจิตก็จะเป็นสมาธิ เมื่อสมาธิเป็นสมาธิแล้ว เราก็สามารถจะ เอาความสงบนั้นเป็นฐาน ยกจิตขึ้น พิจารณา ที่สิ่งที่เป็นอุปทานของใจ เช่นกายอย่างเงี้ย ที่เป็นอุปทานของจิต เราอุปทานว่ากายเนี่ยเป็นเรา เราจะทำยังไงถึงจะรู้ ถึงจะเข้าใจว่ากายไม่ใช่เรา เราจะต้องพิจารณา การที่จะพิจารณาได้ ราบรื่น เข้าใจชัดเจน จนคลายความสงสัยว่ากายไม่ใช่เราได้ เราจะต้องพิจารณา ฉะนั้นความสงบจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะสร้างขึ้นมา สงบจะเกิดขึ้นได้โดยการสร้างสติสร้างสัมปชัญญะ แล้วก็สร้างความภาคเพียรของใจให้มีความเข้มแข็งต่อสู้กับความกับกิเลสนี่มันเออเวลานั่งไปกิเลสมันเยอะ ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวมันก็บอกว่า อ่า อะไรพอ เดี๋ยวมันก็บอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ เดี๋ยวก็บอกว่าเวลายังมีเยอะ วันนี้ง่วงมากนอนเสียก่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นนะ อ่า ฉะนั้นถ้าเรารู้ทันอารมณ์เนี่ย เราก็จะไม่ไหลไปตามมัน อ่า ส่วนมากก็ไม่รู้ทันอารมณ์ ความอยากเป็นของเรา ความต้องการเป็นเรา กิเลสก็เป็นเรานะ ความอยากความต้องการเป็นเรื่องของกิเลส จิตเป็นผู้ไหลไปตามความอยากนั้น ถ้ารู้รู้ไม่ทัน ก็ฝากพวกเราทั้งหลายนำไปศึกษาเรียนรู้ และประพฤติปฏิบัติให้เป็นประโยชน์ ให้เป็นที่พึ่งแก่ตนในปัจจุบันชาตินี้ให้จงได้ อ่า สุดท้ายนี้ก็ขอให้พรให้พวกเราทั้งหลาย มีความสุขกายสุขใจตามสมควรแก่ แก่เหตุนะ เหตุที่ทำให้เรามีความสุขใจเย็นใจคืออะไร เราก็สร้างเหตุนั้นแหละ แต่ว่าพรนี้ก็ให้ไปตามธรรมเนียม ขอให้พวกเรามีความสุขใจเย็นใจ ตลอดไปชั่วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แน่ๆ หกสิบห้า ที่จะถึงเนี่ยนะ แล้วก็ตลอดไปชั่วกาลนาน ก็เป็นว่าจบคลิปเพียงแค่นี้